ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ตามมาตรา 157 มาตรา 200 มาตรา 184 นะครับ สืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ทั้งสองเนี่ยได้มีการแถลงข่าว เผยแพร่ผ่านสังคมออนไลน์ ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับ ในการนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จ ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เช่นภาพเรือ ที่อ้างว่ามีคน6คน นะครับ ระบุชื่อ ก็เป็นความเท็จ GPS ที่นำมาแสดง ก็เป็นความเท็จนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือภาพ ที่มีการนำมาแถลงข่าวว่าเป็นภาพตัว S นะครับ และอ้างว่ามีการทดสอบ กับดินน้ำมัน ทั้งหมดนี้เป็นความเท็จทั้งสิ้นนะครับ โดยมีการทำกันเป็นกระบวนการ ครับซึ่ง มี พลตำรวจตรีนะครับเป็นหัวหน้ากระบวนการในการ ทำหลักฐานอันเป็นเท็จ ในคดีนี้นะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นการ ทำลายองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นอกจากนี้ยัง เพื่อต้องการให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิดหรือให้รับโทษน้อยลง นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184 การกระทำของบุคคลดังกล่าวนะครับ ถ้าเทียบกับประชาชนที่มีการนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จหรือ fake news เรามักจะเห็นว่าปอทหรือ DIS นะครับ ก็ได้มีการออกหมายจับหรือออกหมายเรียกประชาชนทั่วไป แต่กับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน แล้วก็หัวหน้าคณะพนักงานสืบสวน ใช้พยานหลักฐานอันเป็นเท็จในการนำเสนอข้อมูลต่อประชาชน และมาเพียงแค่ขอโทษ ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่ากฎหมายต้องใช้เหมือนกันกับประชาชน คุณเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสูง นะครับและจะมาขอโทษและจบ มันคงไม่ใช่ นะครับ วันนี้จึงมาร้องกล่าวโทษที่ปปป.ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
มีหลักฐานไหมครับที่ว่าเขาเป็นหัวหน้ากระบวนการเป็นกระบวนการสร้างหลักฐานเท็จเนี่ย
วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะครับ 10 โมง เราจะมีการเปิดแถลงข่าวใหญ่ถึงกระบวนการนี้ทั้งหมด นะครับแล้วก็จะเปิดโฉมหน้านะครับ กระบวนการนี้ ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น นะครับตำรวจ นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1แล้วก็ตำรวจทั้งคณะทั้งสืบสวนสอบสวน ให้เห็นหลักฐานโดยมีคลิปวิดีโอ ภาพทางไลน์ที่มีการส่งกัน ในกลุ่มของชุดสืบสวนสอบสวน นะครับถึงกระบวนการต่างๆทั้งหมด ในวันที่ 9 นะครับ จะมีการเปิดแถลงข่าวใหญ่ของชมรมวิทยากรรม แล้วก็จะมาร้องที่ปปป.เนี่ย ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับและหลักฐานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไฟล์วิดีโอ ภาพและเสียงของตำรวจที่อยู่ในกระบวนการนี้ทั้งหมดนะครับโดยมีพลตำรวจตรีต่อเต่า เป็นหัวหน้ากระบวนการในการทำคดีนี้ทั้งหมด